สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ที่ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่าเจอดีที่อินเดียเนาะ แล้วก่อนไปฟังเนี่ยผมฝากทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นอันเสียเวลาไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตัวผมเนี่ย ตอนนั้นเรียนอยู่ที่อินเดียเนาะ แล้วจากคลิปที่แล้วผมก็ได้เจอเรื่องราวอะไร แปลกๆไปเรื่องหนึ่งแล้วทีนี้ผมจะ recap บรรยากาศรอบๆของโรงเรียนให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ คือโรงเรียนผมเนี่ยเป็นโรงเรียนอยู่บนภูเขาเนื้อที่ประมาณ20ไร่มีหอ6หอหอหญิง3หอหอชาย3หอ เดินเข้าประตูโรงเรียนซ้ายเป็นหอหญิงขวาเป็นหอชายถ้างงแนะนำให้กลับไปดูคลิปเจอดีที่อินเดียก่อนแล้วค่อยไปฟังคลิปนี้ผมก็อยู่หอเดิมครับเป็นหอกลางหอใหญ่ที่สุดของหอชายเนาะตอนนั้นผมอยู่ประมาณเกรด8หรือประมาณม.2 ของประเทศไทย แล้วทีเนี้ยโรงเรียนผมเนี่ยก็จะมีต่างชาติวนเวียนเข้ามาทุกๆปีทุกๆปี จะมีผมกับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนเนี้ยนานเกือบที่สุดของนักเรียนต่างชาติละ แล้วก็เด็กไทยเนี่ยก็จะวนเวียนมาที่โรงเรียนเราเนี่ยทุกๆปี ในปีแรกตอนที่ผมมาตอนอยู่ป.6 ก็เจอรุ่นพี่คนไทยอีก3คน4คน ปีถัดไปก็เจอคู่แฝดอีกคนนึงเข้ามาเรียนเหมือนกัน แต่ ในปีเนี้ยตอนที่ผมอยู่ม.2 เนี่ย เป็นปีแรกเลยครับที่ไม่มีนักเรียนไทยเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ แล้วปกติอ่ะเด็กชาติเดียวกันอ่ะเวลามันอยู่ในโรงเรียนเนาะมันก็จะเกาะกลุ่ม เล่นกันคุยกันนู่นนี่นั่นแบบได้สื่อสารภาษาบ้านเกิดอ่ะเนาะปีนั้นผมก็เลยเคว้งครับ เพราะน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นคนไทยเนี่ยมันก็เป็นผู้หญิงมันก็อยู่หอหญิงเนาะ เราก็ ไม่ค่อยได้สนิทอะไรขนาดนั้น แล้วทีเนี้ยด้วยความเบื่อ ที่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยไม่อนุญาตให้เอาแบบ ขนมขบเคี้ยวช็อกโกแลตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาเนี่ยห้ามเอาติดตัวมาตอนอยู่โรงเรียน คือหอเนี่ยที่เขาห้ามเพราะว่า เขากลัวว่าเด็กจะขโมยของกันแล้วก็จะมีปัญหาให้ผู้ปกครองเข้ามาร้องเรียนเขาเลยตัดปัญหาที่ว่า ห้ามเอามาเลยไม่ว่าจะเป็นขนมอิเล็กทรอนิกส์ห้ามเอาเข้ามาเด็กอ่ะ มันก็เบื่อ มันก็อยากมันอยากมีอะไร entertain เวลาอยากกินอะไรก็อยากกินอะไรหวานๆเนาะ แล้วไอเวลาที่เรา จะได้กินอะไรกันเนี่ย คือเราต้องรอแบบทุกๆวันศุกร์ กับเสาร์ของอาทิตย์เนี่ยจะมีร้านข้างนอกมาเปิดร้านให้เราข้างในแล้วเงิน ก็จะเป็นเงินที่ผู้ปกครองเนี่ย ฝากไว้กับทางโรงเรียนแล้วก็ครูคุมหอก็จะมาแจกจ่ายให้กับนักเรียนทุกๆวันศุกร์ เพื่อให้เด็กนักเรียนเอาไปซื้อในวันศุกร์กับวันเสาร์คนละ40รูปี หรือประมาณ20บาท ไอ้เหี้ยแม่งแดกไม่พอหรอกผมก็เลยคิดวิธีแก้ปัญหามาครับ รวมหัวไอ้ก๊วนตัวแสบ ของชั้นปีผมเนี่ย คือเข้าใจไหมอารมณ์อยู่ในหออะทุกคนมันจะสนิทกันมากแล้วเกรดผมอะพอขึ้นเกรด8มันจะมี2ห้องเนาะห้องละประมาณ60คน เป็นเด็กเกรด8ทั้งหมดของโรงเรียนมี120คน ผมก็สนิทอยู่กับไม่กี่คนหรอก 4-5 คนเป็นแก๊งตัวแสบชอบแบบแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้ไปเตะบอลอะไรเงี้ยบ่อยๆ ผมก็รวมหัวกันครับจัดตั้งกลุ่ม เรียกว่าเป็นกลุ่มกองโจรก็ได้ ต้องอธิบายก่อนว่าโรงเรียนผมเนี่ยจะมีรั้วรอบโรงเรียนเลยทั้ง20ไร่เนี่ย คือเราจะมีโอกาสได้ไปออก เราจะมีโอกาสออกไปเดินข้างนอกเนี่ยแค่เดือนละ1ครั้งแล้วใน1ครั้งนั้นน่ะอาจารย์ก็จะให้เงิน100รูปีหรือ50บาทคือจากปกติเนี่ย ทุกๆอาทิตย์เราจะได้40รูปีใช่ไหม4อาทิตย์ก็200รูปีเนาะแล้ว ทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมี1ครั้งที่ครูจะพาเด็กในหอ ออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อขนมซื้อของกิน ให้แค่100รูปีคือทำยังไงถ้าเราอยากมีตังค์เยอะเราก็ต้องเก็บ40 40 40 40แล้วก็100รวมเป็น300รูปีหรือ150บาทเพื่อได้ไปซื้อนู่นซื้อนี่หน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะแบบหาของหวานมาตุนนู่นนี่นั่นอ่ะ มันยากมาก ผมก็เลยตั้งกลุ่มครับกลุ่มกองโจร กองโจรยังไงคือ ผมกับเพื่อนอีก 4-5 คนเนี่ย จะโดดออกนอกกำแพง ในทุกๆวันเสาร์ คือวันเสาร์เราจะมี free time เยอะเนาะก็คือไม่ได้มีเรียนเนี่ยไอช่วงเวลาเช้าๆเนี่ย เราก็จะออกไป เล่นบาสเล่นบอลทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นคือปล่อยตามสบาย แต่แก๊งเราเนี่ย จะโดดออกไปนอกโรงเรียน แล้ววิ่งออกไปซื้อของ โดดกลับมาในโรงเรียนแล้วค่อยเอาของนั่นแหละมาแบ่งกันกิน ทีนี้ หอผมเนี่ยมันเป็นหอใหญ่เนาะแล้วหน้าหอก็จะ มีคอร์ตบาส แล้วตรงข้างๆคอร์ตบาสก็จะเป็นแบบ กึ่งอัศจรรย์น่ะเป็นอัศจรรย์ที่ทำด้วยปูนเป็น theater แล้วหลังอัศจรรย์เนี่ย ก็คือต้นไม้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 แล้วก็รั้ว มันก็เป็นที่ลับสายตาคนนิดนึง ทุกๆวันเสาร์ผมก็จะรวมหัวกับเพื่อนเนี่ยแหละ5คนไปที่สนามบาสก็จะมี3คนดูต้นทางอีก2คนคือโดด เราจะสลับคนโดดสลับคนเฝ้าต้นทางเนี่ยทุกๆอาทิตย์แล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยทุกๆอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์จนเรื่องเนี่ย มันเริ่มกระจายไปในหูของนักเรียนคนอื่นๆพอมันมี demand อ่ะ ไอ้ supply อย่างเราอ่ะก็ต้องทำเนาะแต่ทำด้วยที่ว่าเอ้ย สมมติของชิ้นหนึ่งเนี่ย10 รูปี เราคิดกำไร5 รูปีคือกำไร 50% ของของคือแม่งหน้าเลือดสัสๆแต่คือมันไม่มีใครทำไง มันไม่มีใครกระโดดแล้วก็คือ ทุกคนตกลงปรงใจกันเห็นว่า ถ้าโดดกันไปเยอะๆเนี่ยมันจะผิดสังเกตแล้วก็จะโดนจับได้แล้วพอโดนจับได้เนี่ย คือทุกคนอดหมดเลย ทุกคนก็เลยยอมที่ว่า จ่าย mark up ค่าของเนี่ยขึ้นอีก 50% สมมุติจะซื้อของ100แม่งต้องให้เรา150เราไปซื้อของให้มัน100เราเก็บ50อะไรประมาณนี้ จากเครือข่าย6คนเนี่ยที่มีผมกับเพื่อนอีก5คนเนี่ยก็เพิ่มมาเป็น10คนมีสมาชิกมาเพิ่มอีก4คน คือเราจะสลับกันเฝ้า3โดด2แบ่งเป็น2ทีมนะครับคือทีมนึงเนี่ยโดดหน้าคอร์ตบาสอีกทีมนึงเนี่ยไปที่สนามบอลสนามบอลนี่คล้ายๆกับ สนามบอล หน้าประตูโรงเรียนนะครับก็คล้ายๆกับสนามบาสคือเป็นสนามบอล2สนามมีสนามบาสเล็กๆแล้วก็มีอัฒจันทร์เป็น theater ขึ้นไป ต้นไม้แล้วก็รั้วเราก็ทำอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจากแต่แรกเนี่ยเรานำเข้าพวกขนม เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนาะก็เริ่มเป็นมี เหล้า เริ่มเป็นมีบุหรี่ เริ่มมีอาหารแบบอาหารคาวที่มันแบบ หากินไม่ได้ในโรงเรียนอ่ะก็เริ่มเอาเข้ามา fleet เราก็ใหญ่ขึ้นจาก10คนเป็น15คนเป็น20คนทีเนี้ยทำกันเป็นแก๊งแต่คือทุกคนเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจกันมากเลยนะ ไอ้ลูกค้าเนี่ยถ้าเห็นคุณครูเดินมาใกล้ๆเนี่ยก็จะส่งสัญญาณ อะไรอย่างนี้ ถ้าคุณครูยังอยู่ในระยะที่เห็นจุดโดด ไอ้คนโดดเข้าหรือจะโดดออกก็คือจะไม่โดด ทำงานกันเป็นกระบวนการมาก เสร็จปุ๊บ ไอ เราก็นำเข้ามาขายจนรวยอ่ะจน คิดได้ว่าเป็นแก๊งมาเฟียของโรงเรียนได้เลยแล้วทีนี้พอเงินในกระเป๋าพวกผมเหลือกันเนี่ย ก็เริ่มแบบด้วยความคะนองนะเริ่มจะซื้อบุหรี่ มาสูบเองแทนที่จะซื้อแล้วเอาไปให้เด็กโตคือซื้อมาสูบเองแล้วเริ่มหัดสูบบุหรี่แล้วแล้วในเวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยด้วยความที่เป็นแก๊งของเราอะ ไอ้6คนแรก original คือเพื่อน5คนกับผมเนี่ยอยู่หอเดียวกัน ไอ้15คนที่เหลือคือมาจากหออื่นๆนะครับผมกับอีก5คนเนี่ยก็เริ่มดูดบุหรี่กัน แล้ววิธีการดูดบุหรี่ของเราเนี่ยคือวันปกติ7วันในอาทิตย์นึงเนี่ยตอนกลางคืน ช่วงที่ครูประจำหอเนี่ยไปนอนแล้ว เราก็จะ take turn ไปดูดบุหรี่ในห้องเก็บเสื้อผ้า คือห้องเก็บเสื้อผ้ามันจะมีหน้าต่างเปิดออกไปข้างนอกได้เป็นป่าเหมือนกัน เราก็จะผลัดกันดูดบุหรี่พอดูดบุหรี่เสร็จเขี่ยแล้วเก็บไว้ในกระป๋องดูดเสร็จกัน6คนไอ้คนสุดท้ายที่ดูดบุหรี่ก็คือเอาก้นบุหรี่ในกระป๋องเนี่ยไปใส่ชักโครกแล้วกดน้ำ นี่คือสิ่งที่เราทำกันทุกๆวันทุกๆวันเป็นรูทีนคือ ติดบุหรี่กันหนักมากแต่เหล้าไม่แตะนะครับเพราะ เหล้าเนี่ยเราตกลงกันแล้วว่าถ้ากินอ่ะแล้วเมาขึ้นมาแล้วมันแบบก่อเหตุอะไรวุ่นวายอ่ะ มันจะส่งผลกระทบได้ก็คือทำอะไรที่มีสติคือดีที่สุดก็คือบุหรี่เนี่ยคือสุดละ ก็ดูอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำตัวเป็นแบบเกเรอ่ะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็คือพอเซียนบุหรี่ก็จะโดดออกกำแพงไปดูดข้างนอกโรงเรียนเนาะอะไรประมาณนี้ก็เป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งครับที่พวกผมกำลัง take turn ดูดบุหรี่กันอยู่ ไอ้ผมไปคนแรกเหมือนเดิมเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นคนริเริ่มก็ไปคนแรกเหมือนเดิม คนที่2ก็ตามคนที่3ก็ตามคนที่4ก็ตามคนที่5ก็ตามจนมาถึงคนสุดท้าย ไอ้คนสุดท้ายเนี่ยไปดูดบุหรี่ แต่ตอนที่มันไปดูดบุหรี่เนี่ยคือเราเวลาปกติเราดูดบุหรี่เราจะดูดประมาณ5นาที5นาทีนี่คือแม็กซิมัมในการดูดบุหรี่พอดูดเสร็จคนนึงก็ ฉีดสเปรย์ฟึบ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 ดับกลิ่น แต่ไอคนสุดท้ายที่ไปเนี่ย มันดูดได้ประมาณ2นาทีอ่ะคือมันเร็วมากเรารู้สึกว่าไอเชี่ยเนี่ยแม่งไปเร็วมากแล้วมันรีบแบบวิ่งวิ่งกลับมาที่นอนมันอ่ะคือเราก็หันไปชะโงกแล้วเชี่ยมึงไม่ไปทิ้งก้นบุหรี่วะเดี๋ยว ใครมาเห็นเข้าเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกไอคนที่วิ่งมาเนี่ย แม่งก็นอนคุมโปงเลยเว้ย ไม่พูดไม่จาอะไรเลยเว้ยนอนคุมโปงไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ ผมก็แบบไอ้เชี่ย โวยวายไม่ได้เพราะถ้าโวยวายขึ้นมาเนี่ย เรื่องแม่งแดงเข้าใจปะ ผมก็อาสากำลังจะลุกเพื่อที่จะเดินไปเอาก้นบุหรี่ไปทิ้งที่ห้องน้ำ ไอ้จังหวะที่ผมจะลุกเนี่ยก็มีเสียงกึกกึก ก๊อกกึก นะเสียงกลอนประตูเปิดประตูก็แอด ด้วยสัญชาตญาณอ่ะผมก็ต้องฝึบนอนหลับไปเลย แกล้งหลับคนหนึ่งก็คึบแกล้งหลับไปก็ได้ยินเสียง คนเดินเปาะแปะเปาะแปะแล้วก็เดินเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะออกแล้วก็ จึกกด ปิดประตูโอเคครูคุมหอไปแล้วเราก็รอสักระยะหนึ่งให้ครูคุมคือปกติอ่ะ ครูคุมหอมันชอบแกล้งเว้ยว่าแบบปิดประตูแล้วแล้วก็ไปชะโงกดูตรงหน้าต่างอ่ะ ว่ามีเด็กคนไหนที่แบบ ยังตื่นนอนอยู่หรือเปล่า เราก็รอให้สักพักหนึ่งอ่ะ พักใหญ่ๆเลย จนมั่นใจว่า เฮ้ยระยะเวลาเนี้ยครูคุมหอแม่งคงกลับไปแล้วแหละ เราก็ลุกไปเก็บ ก้นบุหรี่แล้วก็ไปทิ้ง คืนนั้นก็ผ่านไปครับพอตื่นเช้ามาเนี่ย ทุกคนก็โดนปลุกด้วยครูคุมหอปลุกเพื่อที่จะไปออกกำลังกายยามเช้า แต่ ตอนนี้ทุกคนลุกเนี่ย เราสังเกตเห็นว่าไอ้คนสุดท้ายที่ไปดูดบุหรี่เมื่อคืนน่ะมันยังนอนอยู่บนเตียงเว้ยไม่ยอมลุก ครูคุมหอก็เดินไปปลุกไปเขย่าคือมันเป็นการออกกำลังกายแบบบังคับอ่ะทุกคนต้องไปครูคุมหอเลยไปเขย่าเขย่าเขย่าแม่งไม่ตื่นเว้ยครูคุมหอก็เลยไปกระชากผ้าห่มฟึบออกมา แล้วเห็นมันแบบนอนพังงาบพังงาบอยู่บนเตียงอ่ะ ครูคุมหอก็ตกใจเว้ย ก็เลยเอามือทาบหน้าผากไป สรุปคือแม่งตัวร้อนจี๋เลย คนนู้นก็เอะอะเอะอะแล้วก็แบบเรียกให้เพื่อน พาไอเนี่ยไปที่ห้องพยาบาลก่อนไอ้แก๊งที่พาไปห้องพยาบาลค่อยตามไปออกกำลังกายทีหลังพวกผมก็อาสาเลยครับอุ้มมันไป 4-5 คนอุ้มมันไปที่ห้องพยาบาลวันนั้นทั้งวันก็ไม่มีอะไรครับก็คือไอ้บ้าเนี่ยก็ไปนอนในห้องพยาบาลพวกผมก็ไปเรียนตามปกติเลยจนมาถึงคืนนั้นครับก็คือถึงเทิร์นที่เราจะ ดูดบุหรี่กันอีกแล้ว ก็ตามเดิมครับ ผมกำลังลุกฟึบกำลังจะเดินอะ ไปสูบบุหรี่ที่ห้องเก็บของเนาะ แต่อยู่ดีๆก็มีเสียงกึกกลับ ผมก็ เหมือนเดิมครับนอนคุมฟึบแกล้งหลับไป แล้วก็เสียง เข้าใกล้ผมมาเรื่อยๆ ผมก็ เฮ้ย ทำไมวันนี้มันเดินแปลกๆจังวะปกติครูต้องแบบ แล้วก็เดินกลับไปใช่ไหม แล้วเสียง ก็มาหยุดข้างหลังผมตรงเตียงที่ผมนอนแล้วก็มีมือมือหนึ่งอะสัมผัสผมจับตรงแขนเงี้ยแล้วเขย่า แล้วก็เรียกชื่อป๊อปป๊อปป๊อป wake up wake up ป๊อป คือเราก็แบบ เชี่ยคือถ้ากูตื่นเลยอะ แม่งต้องโดนทำโทษแน่เลยก็ มารยาตอนนั้นอะแกล้งแบบ สักพักหนึ่งแล้วก็แบบทำท่าหงุดหงิดหงุดหงิดแล้ว ก็โดนแบบเขย่าแบบป๊อป wake up อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนผมแบบอ่ะได้ที่แล้วก็เลย อะไรวะพอลืมตาขึ้นมา แม่งไม่มีใครเว้ย แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ลืมตาเว้ย ไออีก4คนน่ะ ที่เป็นแก๊งดูดบุหรี่อ่ะ แม่งก็ชะโงกหัวขึ้นมาแล้วก็มองหน้ากัน มองกันงงๆคือแล้วก็หันไปที่ประตูห้อง ไอประตูห้องที่แม่งควรเปิดอะ แม่งปิดเว้ย คือไอเสียงคือแอดเมื่อกี้คือไม่มีใครเปิดประตู แล้วก็ไอที่มาเขย่าอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครเว้ย เสร็จปุ๊บพวกผมก็เลยแบบอ่ะรวมหัวกัน นั่งคุยกันว่า แม่งเมื่อกี้คืออะไรวะแล้วผมก็ถามไอ้อีกคนนึงว่า ทำไมมึงตื่นขึ้นมาชะโงกหัววะแม่งบอกว่าแม่งโดนเขย่าตัวแล้วเรียกชื่อไอ้คนที่สองก็บอกโดนเขย่าตัวแล้วเรียกชื่อ3 4ก็ไอ้เชี่ยนั่งงงกัน 4-5 คน ก็เลยแบบ ช่างแม่งแล้วกัน อยากบุหรี่ว่ะไปดูดบุหรี่กันป่ะแม่งก็ไปดูดบุหรี่ไปดูดบุหรี่ เราก็ปลุก เพื่อนในหออีกคนนึงอ่ะมาบอกว่าเอ้ย กูฝากดูลาดเราหน่อย ถ้ามีอาจารย์เดินมามึงโยนอะไรก็ได้เข้ามาในห้องแต่งตัวเดี๋ยวกูให้40รูปี แม่งก็บอกได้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 แม่งก็ตื่นมานั่งตื่นขึ้นมาแบบนอนตะแคงแล้วก็ตาจ้องประตูเว้ย พวกผม 4-5 คนก็ไปจุดบุหรี่ดูดปุ๊บเป่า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  แล้วก็แอค body spray นะครับฉีดแม่งให้ทั่วห้องเก็บของเลยดับกลิ่น เปิดหน้าต่างไว้ ให้อากาศมันถ่ายเทก่อน พอดูดบุหรี่เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆอ่ะก็มีของเนี่ยโยนเข้ามาในห้อง กึกแก๊กแก๊กแก๊ก คือเป็นสัญญาณจากไอคนที่เฝ้าเนี่ยว่ามีครูคุมหอเดินมาแล้วนะพวกผมก็ก้มตัวต่ำแล้วก็รีบ หมอบเดินเร็วอ่ะกลับไปที่เตียงแล้วก็กระโดดกึบนอน ทำเหมือนไม่มีอะไรขึ้นแต่คือเชี่ยกลิ่นบุหรี่แม่งยังอยู่ที่ปากอ่ะ คือไอ้ทุกคนยังไม่ได้ไปแปรงฟันยังไม่ได้ไปกินอะไรแบบเพื่อดับกลิ่นบุหรี่อ่ะ ก็กลัวเว้ยกลัวว่าแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวครูแม่งเปิดประตูเดินเข้ามาแม่งต้องได้กลิ่นแน่นอนเลยชิบหายแล้วมันทำไงดีวะทำไงดีวะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะก็คิดว่าอ่ะ เชี่ย กูไปแปรงฟันเลยดีกว่าจบครูมันเดินมาจะได้อ้างว่ารู้สึกแบบมีอะไรอยู่ในปากก็เลยไปแปรงฟัน เข้าใจปะก็รีบลุกสะกิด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  เข้าห้องน้ำมัน 4-5 คนไปยืน แปรงฟันอยู่ในห้องน้ำ <laughs> โคตรตลก สักพักก็ได้ยินเสียงเดิมครับกึกกึก แอะ ไอ้เหี้ยครูมาละ เราก็ตีเนียนเลยแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันแล้วไฟในห้องน้ำก็เปิดอยู่ รอแล้วเดี๋ยวครูไม่ต้องชะโงกหน้าในห้องน้ำแน่นอน ก็ แปรงฟันไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งครับก็ไม่มีใครเดินเข้ามาเว้ย ก็เริ่มสงสัยกันละผมอะก็เลยชะโงกหน้าออกไปดูข้างนอก ประตูแม่งปิดเว้ยประตูไม่ได้เปิด ประตูที่ควรจะคือแอดเมื่อกี้แม่งปิดอยู่คือเราไม่ได้ยินเสียงกึกแอดอีกรอบก็คือไม่ได้ปิดอ่ะ เอาแล้วไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกแปลกๆละ แล้วอยู่ดีๆครับสมองผมตอนนั้นอะ แม่งวาบ เรื่องที่แล้วเนี่ยไอ้ครั้งก่อนที่ผมเจอเนี่ยแม่งวาบเข้ามาในหัวเว้ย แล้ว จังหวะซิทคอมเหี้ยๆเลยอะคือ ได้ยินเสียงว่า กริ๊ง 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 ไอ้เหี้ยตอนนั้นแบบหน้าถอดสีเลยครับ หันไปมองเพื่อน เหมือนอารมณ์แบบว่าถามว่ามึงได้ยินเสียงหรือเปล่า หันไปมองปุ๊บทุกคนแม่งหันมามองผมปึ๊ก แล้วทำหน้าเหวอๆอะ ทำหน้าเหวอผมว่าเดินเข้าไปถามมึงเป็นอะไรวะทุกคนคือแม่งทิ้งแปรงสีฟันแล้ววิ่งออกจากห้องน้ำนะครับ ผมก็งงเฮียมันอะไรวะ ก็จะเดินออกไปตามพวกมันเหมือนเดิมแต่คือพอเดินออกจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บทุกคนแม่งนอนที่นอนตัวเองกันหมดละคืออ่ะ ไอ้เชี่ยอ่ะก็ได้ แต่ผมยังกลัวอยู่ไง ผมก็ไปนอนที่เตียงเหมือนเดิม แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปครับ และอีกวันหนึ่งอ่ะ เป็นวันศุกร์พอดีเป็นวันศุกร์ที่ผมแบบจะแอบโดดออกไปข้างนอก คือช่วงเย็นอ่ะช่วงคาบกีฬาจะโดดออกไปข้างนอกก็เลยนัดกัน แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมก็จะ พาไอ้สี่คนเนี้ย ไป หาเพื่อนอีกคนนึงก่อน ว่าเอ้ยมึงไหวเปล่ามึงออกจากห้องพยาบาลได้หรือเปล่าก็รวมตัวกันไปครับเดินไปที่ห้องพยาบาล เห็นไอ้บ้าเนี่ยนอนยิ้มอ่านการ์ตูนตินๆอยู่บนเตียง พวกผมก็แบบ <laughs> ไอ้เหี้ยมันคงสบายแล้วแหละเดินไปหามันไปถึงเตียงมันปุ๊บมันหัน มาเห็นหน้าผมเนี่ย แม่งก็เหวอเลยเว้ยแบบเชี่ยผมก็ถามมันอะเฮ้ยมึงเป็นอะไรทำไมมึงต้องกลัวกูมันก็เล่าให้ผมฟังว่า ไอ้วันนั้นน่ะที่มันออกไปดูดบุหรี่ แล้วตอนที่มันดูดอยู่เนี่ย มันก็เห็นเงา อะไรผ่านหน้ามันไป มันก็นึกว่าเป็นลิงเหมือนกันนึกว่าเป็นชะนีแบบกลางคืนออกมาเดินเล่น มันก็ดูดไปดูดไป สักพักหนึ่ง ไอ้เงานั้นน่ะ ตั้งตรง ผ่านหน้าฟึบ คือ จังหวะนั้นแม่งแบบ ไม่เอาอะไม่ดูดบุหรี่แล้วอะดับบุหรี่ทิ้งแล้ววิ่งกลับมานอนแล้วมันก็บอกว่าตอนที่ผมเนี่ยหันมาหามัน แล้วลุกขึ้นไป จะไปเก็บก้นบุหรี่ทิ้งเนี่ย มันบอกว่ามันเห็นผู้หญิง คนหนึ่งอะเป็นผู้หญิงแขก ขี่หลังผมอยู่เว้ย คือตอนนี้มันเล่าตอนนั้น เชี่ย ขนลุกซู่อ่ะแบบ2 ปีแล้วนะไม่เจอมา2 ปีแล้วนะยังตามมาหลอกหลอนกูอีกเหรอวะ แต่ผมก็แบบ ทำเก่งอ่ะทำเล่นไปงั้นนะผมไม่จริงหรอกนะนู่นนี่นั่น ผมก็จะไปหาหันไปหาพรรคพวกให้แบบช่วย support แล้วก็ แกล้งมันเนาะ แต่ไอ้4คนที่ยืนอยู่ข้างผมเนี่ยมองผมแล้วก็พยักหน้า ผมก็ถามว่ามึงพยักหน้าอะไรกันไม่ต้องแกล้งกูกูไม่กลัว ไอ้คนนึงมันก็พูดมาว่า กูไม่ได้แกล้งมึงนะ เมื่อคืนเนี่ยมึงจำได้ไหมที่เราไปแปรงฟันกันเนี่ย แล้วทุกคนแม่งทิ้งแปรงสีฟันแล้ววิ่งไปที่นอนนะ ผมก็บอกจำได้ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะ มันก็บอกว่า พวกกูอะ เห็น ว่ามีผู้หญิงเกาะหลังมึงแล้วยิ้มปากจะถึงรูหูแล้วอะ มองหน้ามึงอยู่ เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง ที่อยู่ข้างๆปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ